ค่ะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย
ลูกแรงงานก่อสร้างประเทศเพื่อนบ้านพยายามท่องจำและเรียนรู้ภาษาไทยจากนางสาวทับทิมอามระดิษซึ่งทำหน้าที่เป็นจิตอาสาโครงการศูนย์เด็กก่อสร้างในการถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากต้องติดตามครอบครัวมาทำงานในประเทศไทยและต้องย้ายถิ่นฐานอยู่บ่อยครั้ง นอกจากภาษาที่เด็กๆจะต้องจดจำเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ก็คือหลักคุณธรรมจริยธรรมรวมถึงค่านิยมในสังคมไทยค่ะเพื่อให้เด็กๆสามารถใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในสังคมเมืองค่ะ
งองู
ทัพทีมเยาวชนวัยสิบแปด
จอจาน
ปีใช้ชีวิตอยู่ในมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กมาตั้งแต่ สาม ขวบหลังพ่อแม่แยกทางกันมูลนิธิจึงเปรียบเสมือนบ้านและโรงเรียนส่วนครูและเพื่อนก็เปรียบเสมือนพ่อแม่พี่น้องที่เติมความรักให้กันทำให้ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา
เขียนเขียนได้ทั้งวัน
นอกจากการเรียนหนังสือตามหลักสูตรทั่วไปแล้วทัพทิมยังได้เรียนรู้การให้การแบ่งปันซึ่งเป็นแรงบันดาลใจและจุดเริ่มต้นของการมาเป็นจิตอาสาเพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้เด็กต่างชาติรวมทั้งเป็นการตอบแทนมูลนิธิที่ให้ชีวิตใหม่กับเธอ
คือตอนนั้นหนูอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้เลย คือหนูก็แบบอยากเขียนได้อยากอ่านออกร้องไห้ทุกวันเลยตอนนั้นอยู่ป สามร้องไห้ทุกวันเลย แล้วครูเขาก็เลยเริ่มสอนเริ่มอ่านเริ่มอ่านให้เรียนพิเศษ แบบนี้ค่ะหนูก็เลยเริ่มเขียนได้เริ่มอ่านออก หนูก็อยากให้น้องนะคะอยากให้น้องเรียนอยากให้เขียนได้อ่านออก คือเพราะว่า คือคือเขาต้องอยู่ในประเทศไทยอีกนานนะคะ
ไม่ต่างจากเด็กต่างชาติกลุ่มนี้ที่มีโอกาสเรียนหนังสือและอยากเป็นครูเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องแม้จะเป็นความรู้เพียงเล็กน้อยแต่สำหรับเด็กต่างบ้านต่างเมืองความรู้ที่ได้รับสามารถนำไปต่อยอดสร้างงานสร้างรายได้และทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ง่ายขึ้น
หนูมาเจอที่นี่ก็เลยชอบที่นี่อยากเรียนหนังสือมากค่ะชอบที่สุดนะคะ อยากสอน เด็กๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องค่ะ
ครูไพโรจน์จันทวงศ์ครูโครงการศูนย์เด็กก่อสร้างยอมรับว่าครอบครัวและสภาพแวดล้อมเป็นปัจจัยที่กำหนดทิศทางชีวิตของเด็กโดยมีผู้ปกครองและคนใกล้ชิดเป็นแบบอย่างที่สะท้อนตัวตนของเด็กในอนาคต
แบบที่ดีก็คือคนใกล้ๆตัวเลยนะครับเป็นตัวแบบเป็นตัวอย่างถ้าแบบถ้าแบบใกล้ตัวเจอสิ่งที่ไม่ดีเช่น เจอครอบครัวที่ดูดยาหรือเล่นอบายมุข เด็กเหล่านั้นก็จะตามไปแบบนั้นหรือสังคมข้างๆที่อยู่ห่างจากนั้นประมาณสักสิบเมตรจะทำตามที่ผมเห็นมานะถ้าแบบตรงนั้นอยู่ในศีลในธรรมเช่น รู้จักช่วยเหลือบุคคลอื่นรู้จักให้ เด็กคนนั้นที่อยู่ใกล้ๆเขาประมาณสักสิบเมตรเนี่ยก็รู้จักให้นะรู้จักแบ่งปัน
ทับทิมอามระดิษเป็นหนึ่งในเด็กกำพร้าที่พ่อแม่แยกทางกันแต่สะท้อนให้สังคมได้เห็นว่าครอบครัวที่แตกแยกไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้เด็กมีปัญหาเสมอไป สำหรับข้อมูลเด็กกำพร้าในประเทศไทยจากสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลมีเด็กกำพร้าทั่วประเทศกว่า หนึ่งล้านเก้าหมื่น คนจากจำนวนเด็กทั่วประเทศ สิบหก ล้านคนในจำนวนนี้มีไม่น้อยที่ยังคงถูกสังคมทอดทิ้งและไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม อนุวัฒน์แสงสวัสดิ์ถ่ายภาพธลมนไพศาลสุนทรกิจ TNN ยี่สิบสี่ รายงาน
ขอบคุณครับ